ไม่ธรรมดาเปิดราคาค่าคลอดลูกชายคนแรกของกวินและปุ้มปุ้ย ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิง อย่างนักร้องหนุ่มกวินทร์ ดูวาล และภรรยาสาวสุดแซ่บสาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ที่ล่าสุดนั้นเพิ่งได้ให้กำเนิดลูกชายสุดน่ารัก โดยวิธีคลอดแบบธรรมชาติ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา โดยมีการตั้งชื่อแบบสุดเก๋ว่า น้องไซอัลบลู สกาย ดูวาล สำหรับการคลอดในครั้งนี้ กวินและปุ้มปุ้ยเลือกคลอดลูกที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท ซึ่งราคาค่าคลอดนั้นหากคลอดแบบธรรมชาติ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่หากคลอดโดยวิธีผ่าตัด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนั่นเองครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ